น้องซนน้องดีหิวอะไรนะคะ หิวข้าว จะกินข้าวกับอะไรคะ หิวมากไหมคะ หิวมาก แล้วจะกินข้าวกับอะไรคะ
아버지 장례식 장에
ดูน้องมน
한 남자가 찾아왔어요.
น้องมนก็หิวใช่ไหมคะ โอ้ยหิวหิวหิว ไหนคะ มาบอกคุณแม่ใกล้ๆ โอ้ยบอกใกล้เลยใช่ไหมคะ หิวข้าวใช่ไหมคะ โอ้ยหิว เมื่อตอนเที่ยงได้กินข้าวหรือเปล่าคะ
그 얼굴을 다시 본다는
น้องดีค่ะ <laughs>
아버지 수 있을 것 같아서.
วันนี้มีไก่ทอดกินไก่ทอดไหมคะ น้องดีกินไก่ทอดไหมคะ น้องดีหรือน้องมนจะกินไก่ทอดคะ ส่วนน้องซนอยู่ตรงนี้ น้องซนนั่งอยู่ตรงนี้ คะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ คุณแม่กินเสร็จก่อนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ รอไม่ได้เหรอคะ ไส้จะขาดแล้วเหรอคะ ใกล้ขาดแล้วใช่ไหมคะ ขอเวลาอีกห้านาทีได้ไหมคะ อีกห้านาทีได้ไหมคะน้องดี ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ไปทำให้ ค่ะค่ะคุณแม่ไปทำให้ โอเค เดี๋ยวคุณแม่อ้ำอีกคำหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปทำให้น้องดีนะคะ ค่ะน้องซนก็หิว น้องมนก็หิว ทุกคนหิวกันหมดเลย หมาหิวข้าวแล้ว ครับลูกครับ เดี๋ยวคุณแม่เอาให้ครับ ครับผม ไปไปไปเดี๋ยวคุณแม่ทำให้